เราสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ นี่ เห็นชีสไหม มีเนื้อฟูมากเลย ดีเกินราคาจริงเธอมันดีมากๆ ปังมาก ตื่นเช้ามาพบกับคำกล่าวที่ว่านะเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับนี่คือเรื่องจริง คือเราตื่นมาแบบโอ้ตื่นเช้าปกติผมไม่ตื่นเช้าปรากฏว่าโอ้โหไม่ทันตื่นเลย ฝนตกหนักมากเช้านี้ที่ภูเก็ตญาติเราก็สู้ขับรถมารับเรามาตรงนี้ฮะแถวนาคานะครับข้างหลังนี้คือปาท่องโก๋แม่ปราณีนะครับ michelinguide บิบกูมองเนาะมาซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปชิมกันว่า ปาท่องโก๋แม่ปราณีนั้นจะเป็นยังไงนะฮะนี่คือบางส่วนที่เราซื้อมาใช้บางส่วนเดี๋ยวจะมาชิมกันเนาะเอาเริ่มจากปาท่องโก๋ก่อนอันนี้ชิมแบบยังไม่จิ้มเนาะ กรอบนอกนุ่มในแต่ว่าเรื่องปาท่องโก๋ที่มีเนื้อนะไม่ได้โปร่งอ่ะ
อืมแน่นหน่อย
ดูแน่นๆนี่สังขยาใบเตยแบบภาคใต้ อ่ะเห็นไหมจ๊ะ นี่ สังขยาเลยไม่สังขยาไข่แบบโบราณของใต้เนาะอ่ะ ซาเปาทอดจ้ะ รอทอดจงความแน่นๆกว่าแต่ปลาทอดที่นี่จะไม่ค่อยหวานนะอันนี้เป็นหนึ่งไฮไลท์ของนาง ตัวที่แพงที่สุดก็คือ พันไส้กรอกชีส20 บาทอันนี้ พันไส้กรอกธรรมดา10 บาทดูขนาดที่ความแตกต่างกัน กินทั้งทีต้องกินชีสสิเดี๋ยวจะขออนุญาตนะนี่ดูเห็นชีสไหม
ว้าว
ขาวข้างในเลยอ่ะ มา นี่แหละตัวที่แพงที่สุดในร้าน ต้องกินดีๆนะเพราะชีสข้างในร้อนนะลวกปากได้นะ แป้งเขาดีแหละแต่ว่าเราก็ดูข้าวไส้กรอกดีด้วยแต่ว่าเข้าใจว่า20 บาทเนาะไส้กรอกเขาก็ตามคุณภาพเหรอเธอ ใครอยากลองตื่นเช้าก็คิดว่าก็ไม่เสียเที่ยวนะที่จะไปกินปาท่องโก๋แม่ปราณี ระดับมิชลินบิบกูมองนะแต่ต้องบอกก่อน signature คือผิวข้างนอกกรอบเนื้อข้างในค่อนข้างจะมีความมีเนื้อค่อนข้างแน่นค่อนข้างหนึบไม่ได้เป็นเนื้อโปร่งเนื้อเบานะครับ ไปกินต่อครับ บังเอิญว่าโดนญาติๆก็ป้ายยาอีกหนึ่งอย่างเนาะซึ่งขนมนี้เป็นขนมที่ไบรอันกินตั้งแต่เด็กๆนานมากนะนานจริงๆเห็นไหม อาจจะเร็วหนึ่งนะอยู่ริมถนนเนาะ อันนี้เรียกว่าขนมสี่ขาทุกคนจะงงเฮ้ยปาท่องโก๋ป่ะ ก็ไม่ผิดซะทีเดียวเนาะเมื่อกี้ถ้ายืนดูนะภาษาจีนเขาเรียกว่าเบเฮ่จี่นะครับนี่สังเกตเนาะความแตกต่างถ้าคุณเห็น texture เนาะมันจะมีความเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมตอนที่เขาทำเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเขาเอาเหมือนแบบเหมือนแป้งปาท่องโก๋อะ สองแผ่นเนาะแล้วก็ข้างในอะเป็นไส้เหมือนแป้งปาท่องโก๋ที่หมักน้ำตาลแล้ว เอาแป้งมาบิดกันเนี่ยเขาเรียกขนมสี่ขาเนาะ ก็จะมีความแบบลักษณะคล้ายปาท่องโก๋แหละเพียงความต่างคือจะมีด้านในอ่ะจะมีแป้งหมักน้ำตาลแล้ว ซึ่งแป้งน้ำตาลทำจะให้เกิด texture หรือผิวสัมผัสที่มีความกรุบกรุบและมีความหวานในตัวด้วยและต้องกินร้อนๆเดี๋ยวขอชิมนะ เอาเมื่อกี้เขาทอดร้อนๆเลย สรุปนะขนมสี่ขาคือปาท่องโก๋ต่อให้แป้งที่หมักน้ำตาลก็จะมีความกรุบๆและมีความหวานในตัว ใครมาภูเก็ตถ้ามีโอกาสตื่นนะแล้วก็ไปหาร้านที่คุณรู้จักก็ได้แต่ร้านที่เราซื้อเนี่ยอยู่แถวหล่อโรง ซึ่งแถวหล่อโรงก็มี2ร้านอีกร้านเราซื้อวันนี้วันอาทิตย์ร้านนั้นเปิดแต่จะมีอีกร้านในหล่อโรงที่เขาปิดคุณอยากซื้อมาเปรียบเทียบยังไงก็ลองดูได้กับขนมสี่ขานะเป็นขนมท้องถิ่นพื้นเมืองของที่นี่ซึ่งเชื่อว่าร้านที่หลายคนยังไม่รู้จักไปลองชิมกันได้ฮะ อาโปงแม่สุนีมิชลินเนาะ7 ชิ้น 20นะจ๊ะนี่ ก็คือขอบแป้งจะบางกรอบนะแล้วตรงกลางนิ่มๆเดี๋ยวชิมรสชาติกัน คิดว่าแป้งน่าจะหมักอย่างดีเพราะว่าตรงกลางนี่มันค่อนข้างฟูมีเนื้อฟูมากเลย เขาก็ มี texture กรอบๆแป้งจะแบบไม่หวานมาก ทุกคนมีอยู่ร้านหนึ่งซึ่งบอกตรงว่า เคยมากินแหละแต่ยังไม่เคยมาถ่ายเลยนะครับถ้าใครไปดู EP เก่าๆเก่าๆของไบรอันเนาะที่พามากินหล่อโรมากินแล้วปอเปี๊ยะสดฮกเกี้ยนเนาะมากินหมี่หุ้นปลาฉางเนี่ย แล้วคราวนี้บริเวณตรงหัวมุมหัวโค้งตรงหล่อโรงเนี่ยมันจะมีร้านหนึ่งข้างหลังนี่แหละฮะร้านเนี้ยไม่ได้มีชื่อหรอกแต่ทุกคนก็จะเรียกกันว่าลอดช่องหล่อโรงเนาะซึ่งลอดช่องเขาแบบดีจริงๆอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้มากินกันลอดช่องเขามีทั้งเฉาก๊วยมีลอดช่องสีแดงกับน้ำเชื่อมอารมณ์ลอดช่องสิงคโปร์เนาะแล้วก็ลอดช่องเขียวที่เป็นกะทิสามารถกินเป็นถุงกลับบ้านหรือว่าจะใส่แก้วใส่น้ำแข็งบดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่สั่งมาลอดช่องเขียวใส่กะทิ ราคามิตรภาพมากแก้วนี้20 บาทเองเธอเดี๋ยวลองกินละ กะทิเขาก็ กำลังดีมาก แล้วรสชาติก็มีความหนึบๆเนาะ ดีเกินราคาจริงเธอมันดีมากๆมาได้นะลอดช่องหล่อโรงอ่ะอร่อย
เปิดก็ประมาณบ่ายโมงครับ
เปิดบ่ายโมง
ปิดก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ
4 โมงเย็นเนาะทุกวัน
ทุกวันครับ
โอเคนะแวะมาได้ราคาดีมาก20 บาทคุณภาพเกินราคามาก
ครับผม
ครับผมพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ น่าจะเป็นร้านสุดท้ายก่อนไปสนามบินเลยฮะเรียกว่าปิดทริปเก็บตกภูเก็ตของหวานแล้วเนาะ ของหวานที่กินวันนี้นะชื่อร้านไอติมโบราณลุงดำเจ้าเก่าอยู่ตรงสามกองนะฮะก็มีบางท่านอาจจะเคยกินแล้วเนาะลักษณะเขาก็นี่มีรสชาติประมาณนี้นะที่ให้ดูก็ประมาณ ที่เห็นอยู่ประมาณ10ไม่เดี๋ยวก่อนนะ14รสเพราะมันมีรสมะม่วงกับรสทุเรียนอีกที่ไม่ได้อยู่ในเมนูนี้เนาะโดยเขาจะให้ portion หนึ่งคือมี3ก้อนนะครับก็คือ3ก้อนเนี่ยเลือกรสได้ตามใจชอบแต่ไบอันเองก็คือไม่พอจ้ะดูนี่6ก้อนจุกๆซึ่งสิ่งที่ไบอันเลือกมานะก็เป็นรสที่ดูจะเป็นแบบหมอเดโบราณนะมีกะทิสดรวมมิตรนะไข่แข็งไข่เค็มข้าวเหนียวดำแล้วก็ไมโลนะครับเดี๋ยวเริ่มชิมก่อนอันแรกก็คือกะทิสดนะ นี่กะทิสดจ้ะ กะทิสดจริงๆ กะทิอร่อยรวมมิตร ใส่ขนุนเยอะกินขนุนชัดมากในรวมมิตรแล้วก็มีลอดช่องแข็งๆนี่ไข่แข็งนะ ตัวไข่ก็มันดีอ่ะ นอกจากไข่แข็งแล้วเราก็มีไข่เค็ม ไข่เค็มแบบมันนวลทั่วปากมากต่อมารสแบบภูเก็ตเลยข้าวเหนียวดำหรือบีโกหมอยเนาะ มันก็จะมีความแบบ เค็มๆของน้ำกะทิบีโกหมอยอะน้ำกะทิของข้าวเหนียวดำ อร่อย ไมโล รู้สึกหวานมากที่คิดเยอะมากตอนแรกคิดว่ามันจะต้องแบบหวานแหลมนมข้นเลยไม่ค่อยหวานนะออกผงไมโลชัดเจนและที่เด็ดดวงเขาโอ้ยที่นี่นี่เครื่องเคียงทั้งหมด13อย่างนะ
เฉาก๊วยพุทราเชื่อมข้าวโพดถั่วเขียวต้มน้ำตาลถั่วลิสงทับทิมสยามอ่ะไม่ใช่ทับทิมกรอบเนาะแล้วก็จะเป็นขนมปังข้าวเหนียวลอดช่องมันเชื่อมลูกชิดวุ้นมะพร้าวสีเขียวแล้วก็
ของแคลงก็ใส่เครื่องตามใจชอบแอบสั่งเพิ่มว่ะ ที่สั่งเพิ่มก็คือเจ๊กินกาแฟทุเรียนไงบ้างเจ๊ว่า
อร่อยมาก
เจ๊คือฉันไม่กินทุเรียนกับกาแฟเจ๊ว่าอร่อยมากแต่ที่ฉันปลาบปลื้มมากคือ กล้วยหอมไอติมกล้วยหอมที่เนี่ยดี คือฉันจะหวาดกลัวว่าไอติมกล้วยหอมบางเจ้ามันจะใช้แต่งกลิ่นสังเคราะห์ซึ่งไม่อร่อยแต่นี่คือกล้วยจริงๆเว้ยอร่อย
ทุเรียนก็ชัดมากกลิ่นดีมาก
กล้วยหอมคือ
อร่อยขนมจริงเลย
ปังมากร้านนี้ก็ถือว่าแบบเฮ้ยชิมไอติมแล้วคือดีแหละใครอยากมาก็คือมาได้ ถือว่าเป็นการปิดทริปเก็บตกของกินภูเก็ตนะฮะรวมถึงเป็นของหวานร้านนี้ที่ร้านไอติมโบราณลุงดำนะครับ ใครอยากมาตามกินก็ขอให้ทุกคนอร่อยอย่างที่ไบรอันอร่อยนะครับสุดท้ายนี้นะฮะขอฝาก Eat Around Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram EP หน้าไบรอันจะไปกินอะไรที่ไหนอย่างไร ฝากตามกันด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ